สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็ดี ที่นั่งอยู่ณสถานที่นี้ก็ดี วันนี้ก็เป็นวันดีด้วย แล้วก็เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เนื่องจากว่า วันนี้เป็นการตุ้มพี่ตุ้มน้องนะครับ รวมญาติเป็นงานสุขสันต์วันเกิด วันนี้น้องปันโน พร้อมกับโอกาสดี เป็นวันที่จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับน้องปันโนด้วย ก็เลยมินิคอนเสิร์ตย่อมๆนะครับ พร้อมกับนั่งทานอาหารแบบสบายสบายกับบรรยากาศตรงนี้ แล้วก็ฟังเพลงเพราะๆนักร้องหนุ่มสาว แล้วก็มีศิลปินหมอลำนะครับ ซึ่งกำลังมาแรงในตอนนี้นะครับขุนพลลำเพลิน โดยบอสศักดิ์
อันนี้เคยหยาบเลขบ่ถือกซื้อ 62มันออก63
นะครับเจ้าของ ผลิตภัณฑ์สาขาขอนแก่นนะครับ ของทีมงานบุญมาพันดวงกำลังมาแรง วันนี้ก็เลยเราอยากจะให้แฟนเพลงที่ฟังอยู่ทางบ้านก็ดี แฟนเพลงอยู่ที่นี่ก็ดีนะครับ เราก็จะมาขอบคุณแฟนเพลงซะก่อนนะครับแล้วก็มีนักร้องสาวของเรามากันทีมเวิร์กเลยนะครับ วันนี้เราเป็นงานบรรยากาศสังสรรค์นะครับ แขกเหรื่อผู้มีเกียรติทุกท่านก็กำลังทยอยมา แต่เราให้ตั้งแต่ผู้ที่รับฉีดวัคซีน2 เข็มนะครับที่เข้ามานะครับ วันนี้เราก็ <coughs> ส่งผลงานเพลงนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับเซิร์ฟดูวันนี้นะครับ ซาวของเราก็ได้รับเกียรติจากนักร้องนะครับณัฐพลลำเพลินเหมือนกันมาเป็นทางด้านซาวเป็นผู้ที่ ส่งเป็นกำลังแรงใจกับผลงานเพลงนี้เลยนะครับมันเป็นอะไรอ่ะทำไมมันเป็นสะดุดอย่างนี้
เน็ตบ่ดี
เป็นสะดุดหรือคือไอ้นี้ไม่พอไฮไฟไม่พอไฮไฟยืมไฮไฟหน่อย ตอนนี้คนกำลังใช้ Wi-Fi เยอะตอนเย็นๆทำยังไงถึงจะได้เนี่ย
มันบ่มีสองอันบ่
ทำไงดีอะ แช่ในผู้ใดมีก็แช่ Wi-Fi นะ แซ่ให้กันนะแซ่นะ เออ <coughs> ร่วมเฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์ปีใหม่ แบบรวมญาติ แบบมินิคอนเสิร์ต ที่เราจะนะครับนั่งร่วมรับประทานอาหารมื้อเย็นกัน นะครับก็มีเวลาแค่ เที่ยงคืนนะครับ หลังจากนั้นเราก็แยกย้ายกันไป อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง เสียงไหลในใจแฟนแล้วก็ตามห้อยอริยธรรม
เอาเพลงเดียวก่อนเนาะ โอเค